ถามมาเรื่อง oral sex นะคะคำถามนี้ก็แซ่บมากแหละ แต่ว่าเดี๋ยวขอเล่าให้คุณหมอฟังอย่างนี้นะคะ บอกว่าคุณหมอครับ คือเมียผมเนี่ยเขาต้องการที่จะให้ผมเนี่ย oral sex ให้เธอ แต่ว่าผมเนี่ยไม่กล้า เพราะว่ามันเป็นปมจากแฟนเก่าเมื่อ 10 ปีที่แล้ว คือแฟนคนเก่าเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยเหม็นมากครับ เลยไม่กล้าที่จะ oral sex ให้แฟนคนปัจจุบันเนี่ยจะทำยังไงดีกับแฟนคนปัจจุบันที่เธอต้องการให้ oral sex ให้ คือผมเนี่ยอยากจะหายจากอคติว่าผู้หญิงเนี่ยจิมมี่เนี่ยเขาจะมีกลิ่นกันทุกคน จริงๆแล้วมันเป็นยังไงคะคุณหมอ อันนี้มีปมฝังใจเรื่องกลิ่น จนทำให้เรื่องของเซ็กเนี่ยอาจจะไม่สุขสมด้วย
คือ oral sex เนี่ยนะคะเขาถือว่าเป็นรสนิยมทางเพศ
อืม
ซึ่งมีมานานมากในประวัติศาสตร์ของเราตั้งแต่นะคะ ตั้งแต่สมัยโบราณ ก็คือจริงๆประเทศไทยเนี่ยเอามาจากตะวันตกเนาะแม้แต่การจูบปาก
อืมค่ะค่ะ
นะคะ ก็เริ่มจากรัชกาลที่ 5 ก็คือมาจากตะวันตก นี่ oral sex ก็เหมือนกันก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้พูดคุยกัน
ค่ะ
แต่หลังจากนั้นนะคะ ก็มีการเปิดเผยว่า คนเรามี oral sex เนี่ยเรียกว่าส่วนใหญ่เคย
อืม
นะคะ เคย oral sex เคย anal sex ทีนี้ oral sex เนี่ยมันเป็นรสนิยม
ค่ะ อืม
ดังนั้นคู่สมรสนะคะ ก็ต้องตกลงกัน เหมือนจูบปากเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คนไทยไม่นิยมจูบปากหมายถึงวัฒนธรรมไทย
อืม
เมื่อก่อนมันกินหมากเนาะ
อ๋อ <chuckles> ใช่ใช่ค่ะ
ฉะนั้นก็ ใช่ ก็ต้องตกลงกันไม่จูบปาก ก็เพราะว่ากลิ่นมีกลิ่นปากมีหมาก ทีนี้ oral sex ก็เหมือนกัน
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าอวัยวะเพศคนเรามีกลิ่นไหม
อืม
นะคะ มันมีกลิ่นค่ะ มันมีกลิ่น โดยเฉพาะถ้าหมักหมมเล็กน้อยเนี่ย มันจะมีกลิ่นโชยออกมาเลย เพราะว่ามันมีต่อมสร้างกลิ่น
ค่ะ
คือต่อมสร้างกลิ่นนี่อยู่ที่จักแร้
ค่ะ
รักแร้ หรืออยู่ที่อวัยวะเพศนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีกลิ่นที่นี่กลิ่นเนี่ย นะคะ บางคนก็ชอบว่ามัน
อืม
มีกลิ่นเล็กน้อยดี บางคนก็ไม่ชอบ
ค่ะ
ดังนั้นถึงบอกว่าเป็นรสนิยม ทีนี้คุณ แต่ยิ่งถ้าเป็นกลิ่นเพราะมีโรค เช่น
อืม
bacterial vaginosis หรือเป็นโรคแบคทีเรียเพิ่มจำนวน ตัวร้ายเพิ่มจำนวน จะมีกลิ่นฉุนเหมือนปลาเค็ม
ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็รุนแรงทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ก็สรุปว่าทำให้ชะงักเลย
อื
นะคะ
มๆๆๆ
ทีนี้ข้อที่1เราจะ ทำยังไงที่จะลบเลือนเรื่องกลิ่น
อืมจาก
อันนี้ก็ต้อง
ปมจากแฟนคนเก่า10กว่าปีแล้วแต่ก็ยังมีปมอยู่ <chuckles> ค่ะ
ลองดู แต่ถ้ามันไม่ใช่รสนิยมเราเลย เช่นเรา
อืม
คือกลิ่นเนี่ยน้องตังแต่ละคน เซนส์ไม่เท่ากัน
ค่ะ
ความไวไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นคุณก็ต้องลองดู แต่ถ้าทนไม่ได้เลยแม้แต่กลิ่นธรรมชาตินะคะ
อื ม
มันจะมีกลิ่นของต่อมสร้างกลิ่นเนี่ยนะคะ เหมือนรอบๆทวารหนักน้องตัง
ค่ะ อืม
รอบๆทวารหนักก็จะมีกลิ่น เราลองควัก ลองเอามือลูบแล้วมาดมดูก็ได้
<chuckles> ค่ะลองเทสต์ด้วยตัวเองดูก่อน
นะคะ เออ มันก็จะมีกลิ่น
<chuckles>
ฉะนั้นบางคนทนได้
ค่ะ
บางคนชอบด้วยกลิ่นพวกเนี้ยกระตุ้นความรู้สึกทางเพศ
อา
บางคนรู้สึกรังเกียจ อันนี้ก็คือที่ 1 ต้องลองดูก่อน
ค่ะ
แต่ถ้าคุณไม่ได้จริง
อืม
ๆ คุณก็คุยกับแฟนนะคะ อันที่ 2 คือใช้ Rubber Dam นะคะหรือ
ค่ะ
ค่ะ เขามีของทันตแพทย์นะคะ ก็คือชวลี
อ๋อ
ตอนนี้ชวลีไปขอดู
ค่ะ
เนื่องจากทฤษฎีคือ Rubber Dam Rubber Dam เอ๊ะ มันคืออะไร ก็ไปดู มันก็เป็นที่ปูนะคะ
อืมๆ
เป็น
เป็นเหมือนพลาสติกที่เราเอามาคลุมอาหารเวลาก่อนเสิร์ฟอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
แผ่นบางๆใช่ๆ แต่ว่ามันจะสัมผัสมันนุ่มกว่านั้นนะคะ คือพลาสติกก็นุ่มนะ
อ๋อ ค่ะ
นุ่มและบาง แต่ไอ้ตัวเนี้ยเป็น Rubber Dam ก็คือมาคลุมแล้วก็นะคะทำ Oral Sex หรือใช้พลาสติกนะคะ
อืมๆ
พลาสติกคลุมอาหารเนี่ย คลุมแล้วลองดู แต่ถ้าเกิดมันวุ่นวายยุ่งยากแล้วคุณไม่ชอบ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็สามารถเจรจาคุยกันได้ เช่นเดียวกับฝ่ายหญิงก็เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ฝ่ายหญิงไม่ชอบ Oral Sex ฝ่ายชาย อันนี้ก็ต้องคุยกันนะคะ สมมุติเป็นครอบครัวเนี่ย มันไม่ต้องฝืนนะคะ
อืม
ต้องคุยกัน เพราะว่า การมีเพศสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นข้อตกลงทั้ง 2 ฝ่าย และทั้งฝั่ง 2 ฝ่ายต้องไม่ฝืนใจซึ่งกันและกันนะคะ และเป็นการยินยอมพร้อมใจกัน
ค่ะๆ
ดังนั้นลักษณะนี้เขาก็เรียกว่าเป็นรสนิยม
อืม
รวมถึง Anal Sex ทางทวารหนักเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่พร้อมใจ
ค่ะ
แล้วเราไปข่ม ไป เขาเรียกว่าข่มขืนเลยค่ะ บังคับเขาเรียกว่าข่มขืน
เออ
ดังนั้นคุยกันก่อนนะคะว่า จะลองอย่างงั้นอย่างงี้นะคะ
ค่ะ
แต่ดูแล้วมันไปไม่ได้นะคะ ทำทีไรจะอ้วกทุกที อะไรเงี้ยนะคะ
เออก็ต้องบอกกันคุยกัน
บรรยากาศก็ไปไม่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายค่ะ
<chuckles>
สรุปว่าเรื่องเหล่านี้เป็นสิทธิ์นะคะ
ค่ะ
สิทธิ์ของการมีเพศสัมพันธ์นะคะ สิทธิ์ของการเลือก วิธีมีเพศสัมพันธ์นะคะ ดังนั้นก็สรุปว่าคุยกันนะคะ
อืม
ส่วนฝ่ายหญิงก็เช่นเดียวกัน บอกว่า ออรัลไม่ได้ มันสามารถทำอย่างอื่นได้นะคะ
ค่ะ
ใช้ manual หรือใช้มือใช้อะไรในอุปกรณ์ต่างๆเยอะแยะนะคะ
อืม
อุปกรณ์ช่วยตัวเองหรืออุปกรณ์ของ Sex Toy นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็สามารถเลือกวิธีได้นะคะ
ๆ ค่ะจริงๆก็คุณโดมินิกเลิฟก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นแฟนกันก็เขาน่าจะมีความสัมพันธ์กันแหละมันก็น่าจะสัมผัสได้ถึงกลิ่นว่าตรงนั้นมันเป็นยังไงนะคะอาจจะเป็นปมในใจจริงๆนั่นแหละลองเปิดใจดูว่าเฮ้ยมันก็กลิ่นไม่ได้เลวไม่ได้แย่อะไรหรือยังไงก็ลองคุยกันถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยนะคะก็ลองใช้เทคนิคอื่นๆแทนก็แล้วกันเนาะเล่าให้ฝ่ายหญิงเข้าใจนะไม่ใช่ว่าอยู่ๆไม่ยอมไม่ยอมแต่ไม่อธิบายอย่างเงี้ยฝ่ายหญิงก็อาจจะคิดมากนะคะคุณหมอ ต้องอธิบายก่อน
เออ